ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องฟุริยะ Channel นะครับ ในคลิปคอสเพลย์นะครับ ซึ่งหัวข้อจะมาคุยกันในวันนี้ก็การเลือกซื้อชุดคอสเพลย์นะครับว่าซื้อชุดจากร้านไหนนะครับสินค้าเป็นยังไงนะครับ เมื่อพร้อมแล้วก็ ไปกันเลย อ่านี่ก็เป็นร้านแรกนะครับที่จะเอามาเปรียบเทียบราคากันในวันนี้นะครับ ราคาชุดของร้านนี้จะอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อย นะครับ แล้วก็จะมีการบวกค่าจัดส่งนะครับอีก เจ็ดสิบ บาทนะ แล้วก็ ร้านนี้เป็น Pre-order นะครับ จะใช้เวลาจัดส่งประมาณ สามสิบ วันนะครับ ถึงจะได้ของเนาะ ส่วนชื่อร้านก็ตามนี้เลยนะครับใน Shopee นะครับร้านนี้ สำหรับร้านนี้นะครับก็เป็นอีกร้านหนึ่งนะครับ แต่ว่าร้านนี้จะสั่งจากจีนเลยนะ ราคาก็จะอยู่ที่ แปดร้อยแปดสิบ นะครับ มีบวกค่าส่ง สามสิบ เนาะ ราคาทั้งราคารวมทั้งหมดนะครับอยู่ที่ เก้าสิบ เอ้ยไม่ใช่ เก้าร้อยสิบ บาทนะครับ แล้วก็ปกติจะใช้เวลารอประมาณ เจ็ด วันนะครับ ถ้าส่งจากต่างประเทศมานะ แต่ว่าช่วงนี้มีโรคระบาดเนาะ ก็ใช้เวลาอาจจะรอนานกว่าเดิมนะครับ สำหรับชื่อร้านนะก็ตามข้างบนเลยนะครับ ใน Shopee เหมือนกันนะครับสองร้านนี้นะ อันนี้ก็เป็นราคาของทั้งสองร้านนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะว่าตัวเสื้อผ้า ตัวชุดคอสเพลย์ของเราเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับ อันนี้ก็เป็นชุดคอสเพลย์ของเรานะครับ ทีนี้เราก็จะมาดูว่า ร้านเขาให้อะไรเรามาบ้างนะครับ พวกอุปกรณ์พวกเครื่องแต่งกายมีอะไรบ้างนะครับสำหรับชุดนี้นะ โอเคครับ สำหรับชุดนี้นะครับ สิ่งที่เราได้มาก็คือจะมีตัวเสื้อนะครับ แล้วก็จะมีตัวปลอกแขนเนาะ แล้วก็จะมีตัวเสื้อด้านนอกนะครับ คล้ายๆเสื้อกั๊กนะ แล้วก็จะมีส่วนของผ้าคาดเอวนะครับ อ่า แล้วก็กางเกง แล้วก็กระโปรงนะครับ แล้วก็จะมี กระพวนนะครับ ก็จะมีทั้งหมดประมาณ ห้า หก ประมาณเจ็ดชิ้นนะครับสำหรับร้านนี้นะ จะมีอุปกรณ์เครื่องแต่งกายประมาณนี้นะครับ อ่า แล้วเมื่อแต่งชุดคอสเพลย์ครบแล้วนะครับ ก็จะเป็นเหมือนรูปข้างขวานะครับผม แต่ออกมาก็จะเป็นแบบนี้เลยนะ ต่อมาเราก็มาดูกันอีกชุดหนึ่งนะครับ อ่านี่ก็เป็นชุดของอีกร้านหนึ่งนะครับผม นะ อุปกรณ์เครื่องแต่งกายร้านนี้จะมีน้อยกว่านะครับ ร้านนี้จะมีประมาณห้าชิ้นเนาะก็จะมีส่วนของเสื้อแล้วก็กระโปรงนะครับแล้วก็จะมีส่วนของผ้าคลุมนะ แล้วก็ผ้าคาดเอวสายมัดเอวนะครับผม ร้านนี้จะมีอุปกรณ์น้อยกว่านะครับก็ตามเครื่องแต่งกายของ แบบตัวละครเราเลยนะฮะ ก็จะมีเครื่องแต่งกายประมาณนี้เนาะ แล้วก็รูปด้านขวานะครับก็คือการ แต่งออกมาแล้วนะครับก็จะออกมาเป็นแบบนี้เลยนะฮะ เป็นยังไงกันบ้างครับกับคลิปวิดีโอในวันนี้นะครับก็หวังว่าจะชอบกันนะครับแล้วก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับคนที่ชื่นชอบในการคอสเพลย์นะครับผมถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวิดีโอนี้สวัสดีครับ